แล้วโอกาสนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับ 5 4 3 2 1 เชิญครับ ในขณะนี้นะครับสำหรับพิธีร่วมกันนะครับ ขออนุญาตนะครับช่างด้านหน้านะครับเรียนเชิญเลยครับ เราจะถ่ายพร้อมกับแท่นก่อนครับด้วยพลังของสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม Unlock Thailand Power of Invention and Innovation ครับ กล้องด้านหลังนะครับสักครู่นะครับ ทางทีมงานในการขยับสำหรับแท่นพิธีนะครับ และหลายทางรอยยิ้มความร่วมมือความสำเร็จ ของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับภายในงานวันนักประดิษฐ์ตลอดทั้ง 5 วันที่ไบเทคบางนาครับตั้งแต่ 5-9 มกราคมครับ ขออนุญาตด้านหลังอีกหนึ่งช็อตนะครับทั้ง 12 ท่านนะครับที่บริเวณโซฟาแถวแรกนะครับในการให้เกียรติขึ้นร่วมถ่ายภาพด้วยนะครับเรียนเชิญครับ